สวัสดีเอ่ยสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้กับช่อง Changgrean Channel นะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Wolf Swan Wolf Swan นะครับ Werewolf Online นะที่เรารู้จักกันนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นโหมดตุ๊ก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 โหมดอะไรดีโหมดอะไรดีสุ่มทั้งหมดเหมือนเดิมกันนะครับ ผมนั้นเคยเล่นโหมดนี้ไปแล้วนะไปหาดูกันได้นะครับ ที่ผมว่าสุ่มได้หลายบทแล้วก็ได้มนุษย์หมาป่านั่นแหละอืม spoil ไปก่อนเลยเอ้ย แหละ โอเคก็ไปหาดูกันได้นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะทิ้งลิงก์ไว้นะ โอเคไปเล่นกันเลย ดูซิว่าเราจะได้บทอะไรครั้งนี้ แล้วเป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิมนะ ทำให้มันจะมีแต่คนพูดอังกฤษนะครับ อาจจะมีคนไทยอยู่ในเซิร์ฟนี้แต่ส่วนใหญ่จะมีแต่คนเอ้ยแต่ส่วนใหญ่เขาต้องพูดอังกฤษกันนะครับ เออไม่งั้นจะผิดกฎนะ โอเคซุ่ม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 ลูกหมาป่า โอ้ย ทำไมได้แต่บทแบบนี้อ่ะ เป็นอะไรกับหมาหรือเปล่า ช่วงเล่นแหมเล่นหมาไม่ค่อยเก่งอ่ะคนนี้แล้วกัน มั่วไปเลยแล้วก็นี้อืม ลากลากใครดีลากสองไป เดี๋ยวรอตัดก่อนนะครับตัดก่อน โอเคตอนนี้ก็ใกล้จะเช้าละ เอาเขาบอกว่าเอาเพิ่งมาบอกว่าสามเป็น ผู้อัญเชิญ เชอร์แมนก็น่าจะเป็นผู้อัญเชิญแหละผมว่า อือฮึเดี๋ยวค่อยเตรียมตัวลากไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยฆ่า อ่ะเงียบกันเลย info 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 จึ๊บ สีว่าเป็นผู้สงสาร no info pirate random ไม่มีข้อมูลเหรอไม่มีตัวที่เป็นข้อมูล พวกลางอะไรพวกนี้ไม่มีเลยเหรอโอ้โหซูมแล้วก็เกลือด้วย I'm clam สี่ อูล่าอ๋อชั้นหกบอกว่าเป็นผู้มีลางแล้วเขาบอกสีดีเอาพูดอย่างกับตัวเองเป็นฝั่งดีเป็นหมาป่า โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะตัดบทกันนะผมอ่านไม่ค่อยออก โอเคตอนนี้ก็เกิดเรื่องมหันต์ขึ้นตัดได้ไม่นานไอ้นะสิบสามบอกว่าห้าบอกว่าสิบหกร้ายแล้วสรุปสิบหกเป็นสารเตี้ยและสิบสองมันก็ยิงสิบหกไปโอ้โหแล้วเราก็เสียบทสารเตี้ยฟรีๆเลยเนี่ย และอะไรอีกครับเออแต่เราก็เสียสารเตี้ยไปก็ดีละ นี่ แล้วฆาตกรก็ไม่มีอีกสบายละ โอเค สามก็ฆ่าสามสิสามเชอร์มานอ่ะอืมพลอยเชอร์มาน เอ้ยพลอยเชอร์มาน โอเคไป ตอนนี้ก็เช้าแล้ว เอาสามก็สารเตี้ย สิบหกฟื้น ว่าแล้ว เดี๋ยวเตรียมตัวล่าใครดีล่าสิบหกนี่แหละ มันโกงแล้วมันยิงตัดบทได้ โอ้โห เมนี่วี ลีจัน เต้ อ๋ออยู่หลังร้านครับ ปุ๊บ ไป อู้ อาจจะพิมพ์ผิด เดี๋ยวเดี๋ยวเขาตัดก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ได้เวลาโหวตนะ แล้วเขาไปโหวตสิบเอ็ดเพื่ออะไรก็ไม่รู้ และเอา สารเตี้ยยิงสิบห้าหมานักเวท เพื่อน่าจะสุ่ม เมื่อกี้เกิดปัญหานิดนึงนะ ผมก็เลยหายไป เอ้ยหายไปนานนิดนึง เออ นั่นแหละ เกิดปัญหานะ โอเค ดูสิ ว่าเขาจะบทใคร เอา เอาใครดีอะนี้แล้วกัน เอาเอาอันนี้ก็เอาอะ แต่มันชุบแล้วไม่ใช่เหรอ อ่ะ ดี เปิดเสียงนิดนึงเพื่อความมัน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกดผิดกดผิด วันนี้ก็เช้าแล้ว เสียงอาจจะดังเกินไปนะ อืม ลดเสียงนิดนึง เออ สิบสามบทเลยเหรอ โอ้โอ้ไม่กอด <laughs> โดนเปิดบท นี่แหละทำไมผมอยาก เก็บสารเตี้ยไว้อะ เอ้ย เก็บสารเตี้ย เพราะว่าอะไรนะ มันก็จะเป็นแบบเนี้ย เว้ย จะชนะอยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวขอข้ามช่วงประชุมนะ ข้อสิบเร็วๆ เดี๋ยวมันจะกินอะไรวะ โอ้ย อีสองนี่มันพูดมากจริงๆ สารเตี้ยมันเยอะเกินอะ ถึงบทสองแทบจะไม่มีแต่สารเตี้ยมันก็เยอะอยู่ดี โอ้โห แล้วหกเนียนเป็นผู้มีลาง <laughs> โอ้โห โคตรเนียนเลยหก ที่แท้เป็นบทอะไร หมานักเวท หมานักเวทเยอะจัง อันนี้อ่ะ ก็หมานักเวท โอ้ หมานักเวทไม่มีประโยชน์ด้วย เพราะว่ามันมีแต่ บทอันนั้นอะ บทที่มันไม่ใช่บทสองอะ นั่นแหละ ปิว นี่เห็นไหม ลูกหมาพาซวย แต่มันก็ไม่ได้ซวยเลยหรอก <laughs> ลูกหมาพาตายแล้วกัน แค้นสารเตี้ย ฉันไม่ได้กรีดนะ โจนะ แล้วมันเหลือแต่หมาเวท แล้วก็ชาวบ้านเหลือกี่คนหนึ่ง เอ้ยหนึ่งสองสาม สี่ห้ารวมกับคนที่เราจะฆ่า ผมว่าไอ้เนี่ยมันก็เปลี่ยนเป็นชาวบ้านแหละนักล่าหัว เพราะว่าเป้าหมาจะตายแล้วเราไม่รู้ อ้าวโอ้ my god อันนี้ดันเป็นผู้ถูกสาป โชคดีไปดีนะผมเกือบล่าไอ้นี้แล้วเนี่ย หกบอกว่าสิบเอ็ดดี นี่มีคนสงสัยสิบสี่ ไม่รู้แหละ ผมว่า ผมว่าสิบสี่อาจจะตายก็ได้ แต่ที่เรารู้ก็คือมีหมาอยู่ กี่ตัวเนี่ย สาม ห้าสิบสี่ตายก็เหลือสองถ้าหมาฆ่าอีกหนึ่งก็ชนะ แล้วสารนี่น่าจะหมดไปแล้วใช้เยอะ ดูซิจะชนะไหมเดี๋ยวผมข้ามช่วงประชุมก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ช่วงโหวตละดูซิเขาจะโหวตใคร สิบสามโหวตสิบสี่ สองโหวตสิบเอ็ด แล้วเขาก็โหวตสิบเอ็ดกัน จริงๆให้หมาช่วยลุมโหวตก็ได้นะ แล้วหกไปโหวตสิบสาม สิบสี่กับสิบเอ็ดไม่แอคอะไรเลย สิบสามว่าสิบเอ็ดดี เอ้ยสิบสามว่าสิบเอ็ดดี บอกจากหกอะไรประมาณนี้ แล้วเขาไม่ว่าในใจ แล้วเขาก็ประหารสิบเอ็ด แล้วก็ เรียบร้อย นักวางเพลิง แล้วมันเหลือใครบ้างหมาเราตายหมดแล้วอ่ะ ก็เหลือแค่สิบสามแปลว่าสิบสามนักวางเพลิงเหรอ เออ แล้วตอนแรกมันบอกว่าสามเป็นเออนักอัญเชิญนี่คืออะไร แค่สิบสามมันยังไม่ชนะ เนี่ยมันก็ตายหมดแล้วเนี่ยเหลือแต่สิบสามเนี่ย เออนี่ไง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้กันนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะ ตอนนี้ก็มาเล่นเป็นลูกหมาป่านะครับ เล่นหมาป่าอีกละ และใครไม่รู้ว่าลูกหมาป่าทำอะไรได้ สามารถไปดูคลิปแนะนำบทบาทได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป description แล้วก็ถ้าใครผมอยากเล่นแบบสุ่มทั้งหมดอีกรอบหนึ่งก็สามารถไปหาดูคลิปเก่าๆได้นะครับ ผมเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้เหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย